โอ๊
เฮ้ยอะไร
ย โอ้ฮะ
มาปุ๊บก็ร้องโอดโอย
โอ้โห ก็กว่าจะมาถึงอะดิเนี่ยเกาะอะไรเนี่ยเกาะใหญ่ก็ไม่ใช่ออกเรือมาตั้งนานแล้วว่า
อุ้ยเกาะทะเลทราย
มีแต่เกาะเล็กๆอะเราแวะพักกันตรงนี้ไหมอะ
อู้
เราต้องหาทรัพยากรบนเกาะก่อนเนี่ยทรัพยากรไม่พอหรือ
เอาดิเอาดิ
โอ้
เปล่า
นี่นี่นี่พี่แจงมาดูหนูนี่
อะไรหรอ
ดูทรงผมของหนูหนูเพิ่งดักได้จากข้างล่างนี้
อุบาทอ่ะน่าเกลียดที่สุด
ผมคือผู้หญิงที่ตัดผมแล้ว
ส่ง
น่าเกลียดอะแล้วผมเธอไปไหนอะ
มันเป็นหมวกอ่ะแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ส่งคลายร้อนเหรอ
เราเดินเก็บได้จากตรงที่เราดักมาเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยจะบอกให้
skinhead มาเลยอะพี่กิจจอดตรงนี้เหอะเบื่อแล้วว่าอยู่บนแพ
โอ้พี่กิตหนูเมาเรือจะตายแล้วเนี่ย
มันใกล้ โอ
โอเค
้
แล้วก็หิวข้าวด้วยอ่ะ
ไปอยู่บนเกาะบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้หาของมามาทำอะไรได้บ้างอะ
เออเออจริงจริงจริง
จอดเลยจอดเลย
โอ้ยจอดเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วอู้
เฮ้ย ได้อะไรมา
ลองดูดิ
นี่มัน
<laughs> พี่กิตมาดูนี่ดิ
ปูไม้ค้าบหรอ
ฮะ
เออ
เฮ้ย หัวส
เท่ปะ
หัวสตีฟเหรอ
โคตรเท่อะ
หนูมีให้พี่กิตด้วยนะ
ไหนอะ
มาดิมามา
วูบ
นี่นี่นี่หนูโยนไว้ให้นี่ หนูเก็บได้จากขยะหน้าเรือเลยเนี่ยอันเนี้ย
เอ้ยนี่มันหมวกส
โอ้โห
หมวกซานต้านี่
น่ารักไหม
อ๋อมัน
อย่างเท่
มันเหมือนหนวดปลาหมึกยังไงไม่รู้ ดูดิบนบน
โอเคโอเค
เฮ้ยหนูหนูมี
เกาะมี
โอเค
หมวกอันนี้ด้วยอ่ะ
ช่วยกันหาของดีกว่า
ตลกอ่ะ พี่แจง
ฮะ
พี่กิต
นี่มันหมวก หมวกแพรไม่ใช่เหรอ
แอะ
อุบาทอ่ะ
<laughs> น่ารัก
ไม่เห็นน่ารักเลยน่าเกลียด
หมวกแพร
สุดยอดเลยแฮะ ขยะหน้าเรือนี่มีอะไรตลกตลกมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยอ่ะมามาเก็บทรัพยากรดีกว่า
A few moments later.
ไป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 
เฮ้ย
ของพอยังอะ
มันจะมืดแล้วว่ะฉันยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอ่ะฉันหิวข้าว
เฮ้ยพี่กิต กินข้าวก่อนพี่อย่าเพิ่งไปยุ่ง
เอา
เร็วเร็วเร็วใครไปช้านี่ห้องครัวเต็มน่าจะบอกให้
รอด้วยดีรอด้วยดี
ห้องครัวยิ่งเล็กๆอยู่นะมันแอดแออัดกันหน้าดูเลยข้างในนั่นนะ
อย่านะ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 
โอ้โห
เออไม่มีอะไรกินเลยแฮะ
โอ้ยอย่าบังดิหลบหลบมองไม่เห็น
โอ้ยพี่นั่นแหละอย่ามาบังอย่ามาเบียดวัว
มันมองไม่เห็นหลบไปหน่อยพี่หิวข้าวพี่หิวกว่า
โอ้ยพี่หนูก็หิวหนูหิวกว่าเนี่ยโอ้ยทำไมมันรกเละเทะอย่างนี้เนี่ยห้องครัวบ้าอะไรวะเนี่ย
อืม
ฉันว่าทำห้องครัวใหม่ไหม คือมาเบียดกันอยู่ในเนี้ย
หิว
เรามีอยู่ตั้งหลายคนแล้วห้องครัวมีแค่นี้มันจะไปพอกินอะไรอ่ะ
เนี่ยพี่ดูดิเนี่ยเราเราจะจุดอะไรได้เนี่ยหัวควันขโมงโฉงเฉงโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ผมเห็นควัน
นี่ มีปลา
ฉันว่าเดี๋ยว เราไปทำห้องครัวแยกกันเถอะ
กินปลามะ
<chuckles> ปลาพิกิตอย่างเท่
อืมปลาปลาสลิดปลาสลิด
เราก็มีนี่ไง
งำปลาสลิด
โอ้ทุกคนกินปลาสลิดกันหมดเลยอ่ะ
งำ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 
หืมแซ่บใช่ไหมเนี่ยพอห้องครัวมันเล็กเนี่ยกว่าเราจะหยิบปลาสลิดได้กันแต่ละคน
แล้วจะไปสร้างที่ไหนอ่ะ
ต้องใช้เวลา
เราไปสร้างห้องครัวตรงนี้เถอะมันมีบ้านโง่ๆของไอ้ปางอยู่อ่ะแต่ว่าเราต้องทุบมันทิ้งแล้วก็สร้างเป็นห้องครัวใหม่ใหญ่ๆเลยแบบ
เอ้ย
แล้ว
rooftop อ่ะ
โอ้ขยายใหญ่นะขยายสูงไกลๆนะ
ใช
หนู่ว่าเราไม่ต้องทุบมันก็ได้นะพี่เราแค่ว่าต่อข้างบนให้มันยาวขึ้นไปอีกอะ
เอาได้ถ้าอย่างนั้นก็ได้เราจะมีข้างล่างไว้ทำไมอ่ะ
ข้างล่างเราจะได้เป็นแบบ
ข้างล่างเอาไว้เปิดประตูและขึ้นบันไดไป
เอ อ
แค่เนี้ย
เพื่ออะไรไม่รู้
เออ
ก็ข้างล่างตรงนี้ไว้เก็บของไงมันจะได้ไม่ชื้นแล้วข้าง
อ๋
อ๋
บนเนี้ยเราก็เอาเตาบาร์บี
อ
อ
คงบาร์บีคิวมาวางแล้วส่วนตรงนู้นข้างล่างตรงเนี้ยเราก็ทำเป็นห้องอาหารไว้สำหรับนั่งกินกันเลย
ได้ดิถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราช่วยกันทุบไอ้ตรงนี้ทิ้งก่อนดีกว่า
ว้าว
เราจะได้สร้างหลังคาแล้วก็ทำเป็นแบบว่า rooftop แบบห้องครัวสุดอลังการของเราด้วย เราสร้างเป็นครัวเปิดไหมครัวปิดแล้วมันแบบมันดูอุดอู้อ่ะ
เราต้องสร้าง
ก็ใช่ไงข้างบนเนี้ยเราทำเป็นแบบเปิดนี่ไง
เออ
เนี่ยเราก็ทำแค่แบบตีรั้วล้อมเฉยๆเนาะ
อ่า
ดีปะล่ะ
ได้ดิ
แล้วเราจะขยายออกกว่านี้เยอะกว่านี้เหรอ
อืมถ้าจะขยายเราต้องต่อเสาด้านล่างด้วยนะ
จัดไป
เดี๋ยวขอไปหาไม้ก่อนโอเคเลยนะเนี่ย
ฮ่าฮ่า
สวยไหม
สวยสวยใช้ได้ใช้ได้
ทาสีด้วยทาสีด้วย
เดี๋ยวเราจะวางครัวไว้ตรงนี้
เออเดี๋ยวหนูทาสีให้ด้วย สีนี่ทาตรงพื้นได้ไหมอ่ะ
ได้ดิมัน
เดี๋ยวลองดูซิ เป็นพื้นสีสมมติเป็นพื้นสีเหลืองอะ
โอ้โห
พื้นสีเหลืองกับ เหลืองกับส้มเป็นลายแบบลายทางอย่างเงี้ยดูดิพี่
เราตาราง โอ้โห แบบว่าเห็นแล้วแบบว่า
เป็นไง
อยากกินข้าวมากขึ้นนะจะเดินอาหารนะเหมือนแตงโมเลย
เออ
มันไม่เหมือน
เออแตงโมแตงโม
ไม่เหมือนแตงโม มันเหมือนแตงโม
แต่ไม่รู้นะว่าถ้ามองแบบในในแสงไฟจริงๆแล้วหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเพราะว่านี่ทาตามจินตนาการเลยนะนี่
เฮ้ยสีแตงโมเลยเหรอ
ว้า
แล้วผนังเอาสีอะไรอ่ะให้พี่แจงลองทาบ้างละกันอะ
แล้วก่อนเอาเอารั้วแบบไหนเนี่ย
ฉัน
รั้วรั้วมีเป็นหลายแบบเอารั้วแบบไหนเนี่ย
อะ รั้วก็แบบนี้แหละพี่แล้วก็เดี๋ยวทางตรงตรงนี้เดี๋ยวปางทำเป็นหลังคาขึ้นมาหน่อยไหม
งั้นเอา
เดี๋ยวปางทำให้เอาปะ
งั้นเอานี้ออกเลยเอานี้ออกเลย ใช่ไหมเอานี้ออกเหรอ
โอเคเออเอานี่ออกเลยก็ได้อะ
เนี่ยแหละคือ rooftop ของเรา แล้วข้างบนคืออะไรอ่ะ
สุดยอด
มันคือหลังคาไง
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อเห็นตั้งมาเดียวนึกว่าอะไรนึกว่าอัศจรรย์อะไรกันหรอ ที่วางรังนกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือหลังคาแต่มันเป็นหลังคาที่แบบแอบสแต็กหน่อยนะ
อ่า อืม
นี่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 เดี๋ยวจะรังสรรค์ให้ดู นี่
โง
นี่ประมาณนี้
่
ไง
อย่างเท่อะ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบ
โอ้โห
slope ลงไป
โอ้โห
slope ลงไปไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหนวะเออตกตก เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำหลังคาเพิ่มเนาะ
ทำเลย
ลำบากอะ <chuckles> ใครก็ได้ต่อพื้น
โอ้ ลำบากจริงอ่ะเห็นแล้วลำบากอ่ะ
<laughs>
A few moments later.
หลังคาสีอะไรดีอะ
อะไรก็ได้เอาเลยเลือกเลย
มันค่าสีแดงเนี่ย
แดงเลยเหรอ
เอ้ย แบบคนอื่นต้องเห็นแบบชัดแจ๋วเลยว่าสีแดง
โอเค
นี่พี่แจง
ฮะ
หนูเอาสีมาให้เพิ่มแล้วนะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
นี่เป็นสีที่หนูไปทำมาจากตรงนู่นน่ะ
อ๋อที่ปั่นสีอ่ะ
พื้นแตงโม หลังคาก็เป็นเนื้อแตงโม
เออ
อ่ะเอาไปเอาไปเอาไป
แต่ข้างในเนี่ยดิเราต้องทาข้างในด้วยนะ
ตุบตับตุบตับเอ
โอเค
อ
และนี่ก็คือห้องครัวแสนสุขของเรา เราจะสร้างหลังคาไว้แค่ฝั่งเดียวนะ เพราะว่าหลังคาฝั่งนึงเนี่ยเอาไว้วางเครื่องครัว มันจะได้เป็นห้องครัวที่ใหญ่ขึ้น
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ห้องครัวเราอย่างแคบควันก็เยอะเราอยากได้ห้องครัวที่โปร่งโล่งแล้วก็ดูสบายตา
เออรอบนี้สวยรอบนี้สวยแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราเอาพวกเตาบาร์บีคิวมาไว้ตรงนี้กันล่ะเนาะ
ใช่
ได้เลย
เออคุณลูกค้าครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะสั่งเครื่องดื่มอะไรดีครับ
ขอเป็นน้ำแตงโมแป่น
แตงโมเปลี่ยน
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เออ
หิวข้าวจริงอันนี้หิวจริงตอนเนี้ย
อ๋อ ได้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่ก็คือ
ไม่ไหวไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
ผมไม่มีแตงโมปั่นผมมีแต่ใบไม้กินไหม
รอไม่ได้แล้ว กินไม่ได้แล้วต้องกินเนื้อไก่ก่อน เออไม่ไหวแล้ว น้ำจ๋าพี่มาแล้วจ้า
หลังคาเป็นสีเขียวไปแล้ว
มันต้องมีสีตัดกันดี
อ๋อโอเคโอเคโอเคฉันโอเคยอมรับได้
ตัดกรีนตัดกรีน
ฉันว่าเครื่องครัวเราควรตั้งได้แล้วนะ
งั้นเดี๋ยวไปย้ายมาให้โอเค
เฮ้ยมันมีเตาบาร์บีคิวนี่นะ
โอ้ย เราต้องนึกถึงที่วางสูตรอาหารด้วยนะพี่แจง
เอาได้ดิ
เพราะว่าสูตรอาหารของเราเนี่ยเยอะมากเลย
ไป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 เอาย้ายมา
อ่าฮะ
อุ้ยเหมือนข้างบนเป็นแตงโมเลยอะ น่ารักจัง
แตงโมแตงโมแตงโม
พี่แจง
หึ
เห็นไฟบนนั้นปะ
อย่างสวยเลยอ่ะ
นี่คือใบค้าไฟอันนั้นถ้าพี่อยากได้พี่ก็เอาไปสิเอาไปเลย
เออ
อะไร ทำอะไรกัน
นี่
ว้า
ใบ
ว้าว
ว ไฟคะไฟ
อยากได้ปะล่ะเดี๋ยวหนูคราฟให้
อุ้ยตก
เอาดิเอาดิ
เอากี่อันน่ะ
เอามาแต่งให้เต็มเลยตรงเนี้ยตรงหลังคามันสวยดี
โอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวหนูไปทำมาให้
อันนี้ฉันเริ่มวางโต๊ะกับเก้าอี้ได้เลยป่ะ
ได้เลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยเรามีเรามีไฟแบบสองแบบนะนี่เดี๋ยวเราคราฟมาสองแบบเลยเนี่ยพี่แจง
ไหน
แบบแรกก็จะเป็นแบบอย่างนั้นใช่ปะแบบที่สองก็จะเป็นแบบนี้พี่
เฮ้ยเอาห้อยๆลงมาด้วยเออเอาห้อยๆลงมาหลังบาร์ดีกว่าฉันว่ามันสวยดีอะ
เนี่ย
สวยว้าว
หมดแล้ว
เออเอาแค่นี้ก็ได้
อีวางวาง
สุดยอด
อยาก เอ้ยอย่าวิ่งตัดกันดิ
ทำไมอ่ะ
เก็บของอยู่วิ่งตัดกันแล้วมันก็แบบวึ้งหาย
อ๋อ เฮ้ยแตงโมมีลำไยพ่วงด้วย
เป็นไง ส่วนตรงนี้เราก็ติดไฟแบบอย่างนี้นี่
สวย
นี่อย่างนี้
ติดครึ่งเดียวเองเหรอ
ใจเย็นๆดิพี่
อ๋อ
เอาไว้ส่องตอนทำอาหารไงพี่กิตโอ้โห ไม่อาร์ตเลย
นี่อย่างกับดิน
โรแมนติกสุดๆ
อย่างกับมาดินเนอร์แล้วภัตตาคารหรู
อืมเราอยู่แพมานานเราจะได้หาอะไรทำให้มันแบบว่ากระชุ่มกระชวยสายตาบ้าง
ประมาณนี้นะพี่แจง
ว้
โอ้โ
ว้าว
าว
ห
สวยมากสวยมากงั้นเธอสร้างเก้าอี้เลยกับโต๊ะตัวเนี้ย
ติดตรงนี้ด้วยได้ไหม ตีติดรั้วได้ด้วยอ่ะ
โอ้โห
นี่นี่ดูนี่
เอาเลยจัดเต็มเอาให้เต็ม
พี่แจงเอาไปติดดีกว่าปะ ให้ติดหนึ่งอันพอ
ไม่เป็นไร แกติดเลย
ติดติดไม่ได้
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะ
แล้วฉันจะไปหยิบของมาเพิ่มไง ฉันจะต้องไปเอา เฮ้ย ฉันคิดว่าเราต้องมีข้างล่างห้องครัวจริงๆอ่ะ คือเราต้องทำตรงนี้ให้เป็นผนังขึ้นมาเว้ยพี่
อ้าว
เพราะว่าเราจะได้เอาสูตรอาหารมาติดไง
ทำทำผนังยาวๆเลยเหรอ
ไม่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 ทำแค่สองบานพอเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย
อ่ะพี่กิตมาทาสีขาว
เอาสีขาวเหรอ
ทาสีขาวสีขาว
แล้วก็ข้างบนนี้ก็เอาเป็นแบบ
เฮ้ย เวรกรรม
เฮ้ยสีเขียวก็สวยนะ
อ้าว
ไปไง
โอเคเข้ากันพอดีเลยอ่ะ โอเค
แบรนด์แมนนี้ เป็นไง
ไปโต๊ะไก่ฉันกินเลยเอ้าอย่าบังดิ
เอา
ไม่ ไม่ใช่สิมันติดตรงฝั่งที่มันไม่มีชั้นสิหรือว่าจะติดตรงชั้นอะ
อยู่ตรงชั้นเนี่ยแหละมันจะได้ดูแบบว่าเหมือนเหมือนมีอะไรอยู่บนชั้น
ติดตรงชั้นก็สวย อ๋อแต่ชั้นวางเบี้ยวนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
สวยงั้นเดี๋ยวฉันไปเอาเมนูอาหารก่อนไปทำอาหารให้กินเลยฉันหิวข้าว
สวยนะเนี่ย นี่ไงนี่ไงมาเอาไปนี่เอาเอาเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดินไป
มาให้แล้วเอามาให้แล้ว
อืมเดี๋ยวฉันดูก่อนนะว่าฉันจะต้องสร้างอะไรบ้างฉันว่า สิ่งนี้ก็จะทำให้แพรของเราดูโก้หรูขึ้นมาได้ปางดู
อะไรอ่ะ
ว้าว
เรามีพรมเรามีพรม
ใช่ ข้างหลังฉันก็ว่าจะเอาพรมเหมือนกัน เดี๋ยวฉันดูก่อน้นะ
โอ
แต่ฉันมีนี่นะเก้าอี้ เฮ้ยฉันเคยเห็นนี่ว่ามันมีผลไม้ที่วางไว้บนโต๊ะอ่ะเป็นเครื่องประดับอ่ะ มันต้องสวยแน่ๆเลย
นี่เราเอาพรมใต้โต๊ะตัวนี้ดีกว่า
เฮ้ยเราทำไอ้ฟุตคอมพอตได้นี่หว่าใช่ไหม ที่เราไปเก็บสูตรอาหารคราวที่แล้วมา
ใช
อ่า
่
ฟุตคอมพอต เบอร์รี่แตงโมมะม่วงสับปะรด
เธอเลิกท่องได้หรือยังเห็นฉันเห็นเธอท่องมาเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
แตงโม เออน่ะมันมันต้องใช้เวลาน่ะ
เฮ้ย เห็นกินไปเห็นกินไปตั้งคำหนึ่ง
โอเค เรียบร้อยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสามครั้งเราก็จะได้แล้ว
สามครั้งเลยเหรอ
อืม อู้อู้ใช่ใช่ใช่สามครั้งเลย
เราเอาไปทำอะไรได้อะ
เราจะทำเป็นของตกแต่งยังไงล่ะ
โอ้โห
ฉันจริงจังกับการทำของตกแต่งนะจะบอกให้อย่าสบประมาทการทำของตกแต่ง
มันจะต้องเสร็จ
เอาหน้าเดี๋ยวมันก็เสร็จ บัมบะดัมบัมบัม เฮ้ยมีป้ายด้วยอ่ะ มันก็คืออันนี้นั่นไงปับปะดับปะดาม ปับปะดับปะดาม
โห
ทำไมเอามาวางแล้วสีซีดกว่าเดิม
สีซีดเชียว
คือว่ามันก็เป็นของที่ค้างคืนอ่ะเนาะ
อื
โอ้ค้างคืนด้วย
อุ้ยในนี้เก็บของได้ด้วยอ่ะ
ม ของ
กินแล้วท้องเสียไหมเนี่ย
ของค้างคืนเนี่ย
ไม่เสียหรอกแต่ว่าหนูมีสิ่ง
โคตรโล
พี่แจง
ที่พี่แจงน่าจะชอบมากกว่านั้นนะ
อะไรหรอ
รู้ปะ คือหนูอ่ะแอบไปทำมาให้แหละมันเป็นความสำเร็จของเราทุกคน
ว้าว
เฮ้ยมีจาน
ดูดีชะมัด
เพื่อความ
จาน จานดินเหนียวอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
เอ้ยดูดีเลยตรงนี้โล่งจังอ่ะพี่แจงหาอะไรมาใส่หน่อยสิ
ใช่
มีบาร์มี ทุกอย่างแล้วตอนนี้
ไอเดียฉันดีมากเลยอ่ะฉันว่าสวยตรงที่บาร์ฉันมาก
ไอ้ฉันว่าหลังคากับไฟอ่ะสวย
ๆหลังคาก็สวยไฟก็สวยแล้วบาร์ฉันไม่สวยตรงไหนอ่ะ
สวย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  อย่าไปทำให้เขาโกรธใช่หรอพี่กิตคนนี้มันน่ากลัว
<laughs>
ไม่เอา
พอกินข้าวเสร็จใช่ไหมพี่แจงเงียบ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 วิ่ง
ฉันจะไม่ออกไปไหนนะฉันจะอยู่แต่มุมนี้ทุกคน
นี่มากินมาว่ายน้ำได้ด้วยเนาะ
เร็วๆดิหิวข้าวแล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย ใจเย็นๆดี
เด็กเสิร์ฟร้านนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะพี่กิตชักช้ามากเลยค่ะหิวน้ำด้วยเอาน้ำมาเสิร์ฟเร็วๆข้าวก็หิว
นั่นเด
เอาเอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเลยเนี่ยเอาไปเนี่ยเห็นไหมในมือเนี่ยกินไป
อืม โอ้
มันเด็ก
ก่อนไหม
เสิร์ฟทั้งตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่กิน เราจะกินแบบสุกๆและอร่อย
อันนี้ อันนี้เป็นซาซิมิแซลมอนเลยนะครับ
โอ้ซาซิมิแบบไม่แล่เลยนะ
<chuckles> แทะทั้งเกล็ดแทะทั้งเกล็ด
อืม เอ้ยเราขอดเกล็ดเองด้วย
เดี๋ยวมายืนคุยกับลูกค้านะไปทำอาหารเลยเดี๋ยวอาหารไหม้ไปเลยชิว
โอ้โหนั่น
โอ้ยมันใกล้สุกแล้วรอก่อนดิ
นั่นย่างอะไรอยู่เนี่ยโอ้โหตัวมันเริ่มเลย
ใจเย็นนะครับคุณลูกค้าผมกำลังย่างให้ด้วยความรักนะครับนี่
โอ้โห
เร็วๆดิฉันหิวฉันอยากกินปลาดุกอ่ะ
เดี๋ยวเอาแซลมอนสองตัวกับเนื้อฉลามรวมกัน <laughs> เนื้ออะไรวะนะ
มันต้องได้ของที่ยิ่งใหญ่
โอ้น้ำเขียวแน่เลย
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว มันไม่เขียวหรอกนะ
ไหนไปดูดิอาหารน่ะ
อุ้ย
โอ
ไม่มีอะไรค้รับเอาลูกลูกค้าเอารับรับนี่ไปเลยครับนี่ครับถ้วย
โอ้โหน้ำเขียวอุบาทมาก
เออ
โอ้โห อาหารร้านนี้ไม่ได้เรื่องเลยพี่กิตดูดิ ดูมันทำมาดิ
โอ้โห สังขยามีมีมีขนมปังวะ
เอ๊ะ
มีขนมปังวะ
ตามตามสูตรมันก็ว่าใช่นะ
ลองกินดิโอ้โห อาหารเน่า
ตามสูตรคือ แซลมอนสองตัว แซลมอนสองตัวได้ได้ชิ้นนิดเดียว
อุ๊ย
นี่ลูกค้าต้องมาทำอาหารกินเอง ดูพี่กิต
อืม
โอ้โห แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมไปหยิบในตู้เย็นมาให้ผมว่ามันน่าจะมีของที่ทำเสร็จแล้วอยู่เอ้ยนั่นไงเสร็จแล้วปลา
ดู
เฮ้ย
ดุกปลาดุกเสร็จแล้วครับคุณลูกค้าไปนั่งเลยครับผมหยิบให้
อึบ
นี่นะคะเป็นปลาดุกที่ทางร้านเราภูมิใจนำเสนอนี่คือดุกฟู เชิญครับ
ไม่เชียว ไม่กินกินเลย
เชิญกินเลยครับ
โอ้โหผมนี่ยืนกินเลยฮะอืมนั่งกิน
ยืนกิน
ผมไม่นั่งกินแป๊บงอม
โอ
ดูแจง ดูของแจ้ง ดูของแจง หืมหอม
อ่ะ อืม
ดู
<chuckles>
ว้าว อร่อย
โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของ EVA Gamer Jubjang Channel และ SoomnyViVii
อู
พวก้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับผม
บายบา
บายบาย
ยจุ๊บจุ๊บ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยพนัก
อุ้ยกลางคืนแล้วอ่ะ
ว้าวสวย
อุ้ยอย่างสวย
โอ้
อย่างแจ่ม
ทำไมมืดตอนนี้ว้าว
เลยอ่ะ